สีฟ้า เอายี่สิบบาทเนาะของเธออะกินอยู่คนเดียว
อืมเราเรียนนะ
นั่นแหละโอ้
แล้วก็เอาสีเอิม
เอาสีไหน ไม่ปวด
สี เหลือง
เอาแต่ไข่นี่เหรอ
เอาอะไร
เอาแต่ไข่นี่เหรอ ไม่เอากุ้งเหรอ
เราฝั่งนู้นบ้างนู้นฝั่งนู้นเรารอฝั่งนู้น
เอา เอาไข่
ปิ้นเผาเลยค่ะปิ้นเผา เอาอะไรอีกเอานี้ป่ะสาหร่ายเนาะ เอาสาหร่ายไหม
เอา
เอาสาหร่ายเนาะ
สลาย สลายมันกินเป็นเหรอ กินเป็นเหรอสลายสลาย
กินได้
กินเป็นสิ
หืมกินเป็นเปล่า
กินเป็น
หรือเอาแต่ซอส
เป็น
ให้น้อง
กินเป็นจ้ะ กินให้หมดนะ คนเดียวสี่สี่ก้อน เจ๊บ่าว
เราจะจิสิวะ
เนี่ยเรียนพาเรียนมาเดิน
จุดอะไรวะจุดฟูดแล้วก่อน
ว้าว
จุดออกอันเดียวเอง
เป็นเอ่อ
เอาแต่ไอ้นั่นอย่างเดียวเอาแต่
ดอกไม้ไฟเหรอ
เขาเรียกอะไร สะพานนะทุกคน
ดอกไม้ไฟเหรอเนี่ย
ใช่ปะเดี๋ยวเราตามไปต่อเลย ตามไปเลย ได้อะไรกิน
เอามานี่เอามานี่
ใช่ อะไรจะถือเอาใช่ไหม
เอามานี่
โอ้ยแบบถือเองมันก็จะเละดิ
คนเยอะมาก
โดนพริกโดนน้ำปลา เละพอดี
คนเยอะมากทุกคน โอเคตามไปต่อปะ คนเยอะมากนะทุกคนนะเนี่ยเป็นตลาดถนนคนเดินนะครับอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสกายวอล์กนะ เราก็กำลังจะเดินไปดูสกายวอล์กไม่รู้ว่าคนเยอะหรือเปล่าทุกคน ช่วงนี้บรรยากาศก็ เป็นลอยกระทงนะ วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับวันที่สิบสิบหกนะทุกคน
วันเพลงเดือนสิบสอง
น้ำตะนองเต็มตลิ่ง
ตัวนี้ยิ่งน่ากินเนี่ยถ่ายตัวนี้
วันนี้
ใช่
ถ่ายตัวนี้
วันเพลงเดือน
ตัวนี้น่ากินมาก ใช่อ๋อตัวนี้มัน
ตัวนี้ก้อนก้อนไอ้นี่สิบบาทแล้วมั้ง
เป็นก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่น่ากินมาก
ห้าบาทสิบบาทห้าบาท
อืม ดูน่ากินมากแต่เราซื้อไปแล้วไง ไปตามไปต่อ
แต่ออลินออลินซื้อไปแล้ว
น้ำผลไม้ ผลไม้ ผลไม้น่ากินมาก ไป นู่นนู่นนู่นเราก็เดิน พาเรียนเดิน หนักมาก หาเรียนเดินอะไรวันนี้ มาเดินดูบรรยากาศ
จอหน้าสิ
ไป
อืม
สวยจังเลย ชมบรรยากาศไปเรื่อยปะเราพาออลินมา
ฮะ
เดินตลาดออลินบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยสิ บ๊ายบายหน่อยอ้าวอะไรวะ ไม่บ๊ายบายกล้องเลย เดินเดินตลาด
เหมือนธงชาติเลยอ่ะ
อ่ะธงชาติอะไร ใช่ธงชาติ
ข้างบนเสียงเขาข้างธงชาติเลยอ่ะ
เดินไปเรื่อยๆโอ้โห คนเยอะมากทุกคนไปรูปเรือละ
เมลอนเมลอน
เมลอน เมลอนเหรอ
อืม
อันไหนมันหวานครับเมลอนกับอะไรแคนตาลูปหรือเมลอนอย่างเดียว
ส้มจะหวานกรอบค่ะ
โอเคปะ
เอาหวานหวานกรอบดู
จะเอาหวานหรือจะเอาเขียว
เอาหวานกรอบดีกว่า ชอบหวานหวานเออ
เอาหวานหวานอ่ะเปลี่ยน เครื่องเยอะด้วย
หวานหวาน ว้าว เมลอน คนจ่ายตังค์อยู่โน่น
สามสิบบาท
เออ ไปไปกันต่อ
เราจะเข้ายังไงเราจะไปทางนู้นทางไง
คนเยอะมาก แล้วเข้า
ขายของครับ
ไปต่อ
ยี่สิบบาทดูเดี๋ยวนู้นเล่าอะไรกัน
เอาดิเออวาอยู่ปล่อยเปีย
จ่ายยี่สิบบาท
เอาสัก
มันไส้อะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้อะไร
สับปะรดกับไส้ไก่เหรอ
อันไหนแซ่บ
เอาจะกินอันนี้อีกกี่ห้าแล้ว
อันไหนแซ่บ
อะไรแซ่บ
อันนี้
ปลาครับไก่ครับแซ่บครับ
ลูกสาวจะเอาอันนี้แทนอ่ะ
มารีวิวให้นะเนี่ยเออโห
ลูกสาวจะเอาอันเนี้ย
อันนี้เอาอะไรเอาช็อกโกแลตล่ะ
โอ้
เอาช็อกโกแลตดิ
เอาอันนี้ให้มัน
เอาช็อกโกแลตอันนึงแล้วก็อันนี้อันนี้ยี่สิบบาทพี่รวม
เอาไหม เอาไม่ใช่เอา
ถ่ายเยอะกว่าเขิน
ฮะ
ถ่ายเยอะเขินดิ
ไม่เขินทำไมล่ะ ไปดูว่าหมูเอ็ม
นี่ถ่ายอันนี้ยังถ่ายถ่ายของกินนี่ยัง
มีของกินอะไรไม่เอารวมเลยยี่สิบบาท
ไม่ใช่เอา
ขายไง
เอาไส้อันนี้กับอันนี้อันนี้เนี่ยสามอย่างเนี่ย
มันคือไส้อะไร
ยี่สิบบาท
นี่ไงสับปะรดแล้วก็ปลาหมึกแล้วก็กุ้งเนี่ย
อ๋อสับปะรด เหรอ
ฮะโอเคถือดีๆค่ะบราวนี่ค่ะบราวนี่บราวนี่ช็อกโกแลตค่ะ
พ่อค้า พ่อค้ารอมาก อันนี้อยู่
ไม่รอครับไม่รอครับ สนใจทุกเสาร์มาได้นะครับ
ทุกเสาร์นะ
ทุกเสาร์ทุกเสาร์
โอเค
ถนนคนเดินมีทุกเสาร์เหรอคะ
เมื่อกี้ผมเจอผู้กองจอม
อยู่ไหนก็พี่ยังไม่เห็นเลยวะ
จอมนั่นเลยจอมผมร้อยเราไอ้คนแรกอ่ะเออ
เออจอมใหญ่อะ
ถือดีๆนะหกนะอยู่
มาดูพี่อยู่อยู่
หน้าอย่างโหดทุกที
โอ้ดูเหงื่อออก
<laughs> จำได้เมื่อกี้ เออ
เอาจ่ายตังค์นะหมดแล้วตังค์หมด
โอเค เซ็นได้ป่ะพี่
บาท
ฮะเส้นอะ
แล้วแล้วไปไปจ่ายอีกกองร้อยได้ป่ะ
โอ้โหเมื่อไหร่จะเจอวะเนี่ย
ฮะ
ปีหน้าเลยอะ
ไป ไปจ่ายอีกกองร้อยได้ป่ะเท่าไหร่
สี่สิบ
สี่สิบ
อืมอย่างละยี่
เล่นออกครับ
ยี่สิบบาทได้ป่ะพ่อค้า
นี่ไง
ได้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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
<laughs> โอเค ว่าจะออกช่องนี้เมื่อกี้ พอดีมาเจอรุ่นพี่ขายของพอดีนะทุกคนนะ เจอรุ่นพี่ขายของพอดี วันไหนพี่ขายวันไหนบ้าง
ทุกเสาร์ครับ
ทุกเสาร์นะอยู่ไหน
อยู่ถนนสกายวอล์กในเมืองครับ
นี่ถ้าเจอหน้าโหดๆแบบนี้เข้าร้านได้
ครับโอ้โหน้ำไม่โหดดิ น้ำโหดแต่ใจน่ารักนะครับ
<laughs> โอเคครับ ไปเราไปกันต่อทุกคนไป แล้วก็นั่งกิน บรรยากาศดีมาก หวานมากทุกคนเนี่ย เขาเรียกเมลอนใช่ไหม เมลอน อืม
ระวังโดนน้ำนะเฮ้ยลำแล้วเธอ นางลำขึ้นแล้วอ่ะอ่ะลำลำสิพ่อจะถ่ายรูป เอาดำสวยๆแล้ว เอาลำใหม่ ลอยลอยกระทง
ลอยลอยกระทง
ลอย
กระทงกันแล้ว
แล้วขอเชิญน้องแก้วมาเต้นรำวง
วง วงมันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
ง บุญส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ เก่งมากสวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ มาเดินเล่นนะครับทุกคนนะสกายวอล์ก ไม่ขึ้นหรอกตอนกลางวันไอตอนคืนมองไม่เห็น บรรยากาศ เอาทุกคนดู เยอะมาก
อยู่ ตรงนั้นน่ะ
อืม เออ ไอตอนกลางคืนทำไมสวยจังวะ
เพราะมันมีสนามเด็กเล่นด้วยอ่ะ
ตอนคืนสวยนะ โดนแสงไฟหรือเปล่า
เออ
เออ
แสงไฟช่วย
เออ แสงไฟสวยเลย
แล้วกบล่ะ กบอยู่ไหน
ฮะ
กบอยู่ไหน
ไปแล้ว
อร่อยมาก
ไปแล้ว เอาลีนระวังของร่วง
แล้วทำไมกบมันไม่มา
ไม่ได้หรอก
อืม
ทำไมไม่ให้ ทำไมไม่ให้ถ่ายรูปกับกบงั้นออลิจะเอา
อืม กลับไหมหวานอร่อย
กินผลไม้ด้วย
โอเคทุกคนผมก็จะได้เดินทางกลับแล้วใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะครับขอบคุณมากครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับไป let's go.